นี่ครับหลวงพ่อกวย1ชุดครับจัดมาแบ่งแล้วมีพระสวยและเด็ดอยู่ในนี้ครับและวิดีโอนี้มีแจกด้วยนะครับก่อนจะไปดูหลวงพ่อกวยทันยุคนะครับนี่ ใครดูวิดีโอนี้นะครับก็ฝากแชร์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมแจกนะครับพันรอดเนื้อดินนี่ปี15มูลค่า500ครับแจกฟรีส่งฟรีเพียงท่านแชร์และคอมเมนต์ครับผมก็จะเอารายชื่อที่คอมเมนต์นะครับมาสุ่ม ครับแล้วก็แจกฟรีส่งฟรีครับองค์นี้ โอเคไปชมพ่อกวยกันครับมาลุยครับรายการแรก เอาของหายากสุดก่อนเลยนี่ องค์นี้ครับเป็นพระฤาษีเดินดงครับ นี่ ของหายากเลยฤาษีเดินดงอันนี้นะครับเป็นพระยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยเลยเป็นพระในตำนานนิดนึงพิมพ์เลยนะครับ มีลงสื่อเล่มเก่าอยู่นะมีลงสื่อเล่มเก่านะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์ที่หายากครับ ในกลุ่มก็มีหมุนเวียนน้อยครับรุ่นนี้ นี่ของหายากสุดๆเลย นี่นะครับก็จะเป็นเนื้อนะครับ ผงพุทธคุณ เป็นดินผสมผงนะครับก็จะมี มวลสารของท่านแน่นทั้งองค์เลยเป็นพระยุคต้นแบบนี้นะครับและที่พระเงาๆนี้เขาเป็นเคลือบแบบโบราณนะครับเขาจะมีเคลือบลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับแบบโบราณ นี่จะลงผมสังเกตดูลงทุกองค์แหละอาจจะมีบางองค์ไม่ได้ลงหรือหลุดลอกไปนะครับแต่เนี้ย ลงเดิมๆเลยสังเกตดูครับแห้งเห็นไหมนึบเลย นี่ครับ แบบตำราโบราณเลยพี่ นี่ หายากครับตัวจริง ใครอยากได้ของพุทธคุณแรงๆพระในตำนานของหลวงพ่อนะครับนี่เลยครับพิมพ์นี้ไม่ควรพลาดครับใครยังไม่มีต้องมีครับ อ่ะ แบ่งบูชาครับเอา 4,500 ครับ ถ้าบางองค์สวยๆผมแบ่งอยู่ 5,500 ถึง 6,000 เลยนะครับ อันนี้เอา 4,500 พอ นะผมแบ่ง ไวๆแล้วกัน1องค์นะครับและองค์นี้ อ่ะไปต่อครับ นี่ ยุคต้นต่อของสวยยุคต้นต่อครับ องค์นี้ครับเป็นพระขุนแผน ผายเดี่ยวเนื้อแก่สายเสกครับสังเกตดูสายเสกแล่เต็มเลยเห็นไหม นี่ครับ โคตรสวยเลยเห็นไหมเนื้อแบบสายเสกกับแร่เต็มเลยนะครับเป็นยุคต้นปี 2500 นะครับเป็นผายเดียวถอดพิมพ์ผายเดียวบ้านกลางมา องค์นี้เอาไวแล้วกันเอาไป 3,100 พอ นี่ เอาไป 3,100 พอพระสวยด้วยนะครับ 3,500 ก็ไม่แพงองค์นี้ เอาไป 3,100 ไปต่อครับองค์ถัดไป เน้นไวนะครับนี่เอาชิโนรสบ้าง องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดชิโนรสปี12นะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับหลังจะเป็นยันแล้วก็จะมีปั๊มหมึกแบบนี้เดิมๆเลยในหนังสือก็จะมียันแล้วก็ปั๊มหมึกแบบนี้นะครับนี่เดิมๆเลย ออกวัดชิโนรสปี12เป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ นี่เนื้อผงพุทธคุณหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเสกและหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีรวมกันเสกนะครับ นี่เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ครับวัดชิโนรสปี12พิธีดีมีประสบการณ์แล้วก็ พิมพ์ออกแบบได้สวยงามครับเห็นไหมพระสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับได้ดูในภาพสตูแล้วกันอ่ะองค์นี้นะครับแบ่งบูชาครับ ปกติมันจะแบ่งอยู่ประมาณ 1,700 ถึง 1,900 นะครับ เอาไวองค์นี้เอาไป 1,300 พอ เน้นไวครับเอา1,300พอวัดชินรส ต่ำกว่า1,500นี่ยากนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้อันนี้1,300พอเน้นไว ไปต่อครับศิวลีนะครับนี่พิมพ์หัวแหลมนิยมนะครับนี่ พิมพ์หัวแหลมนิยมอันนี้เป็นปี15นะครับ มันจะมีพิมพ์หน้าฝรั่งพิมพ์หัวแหลมพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หัวแหลมนิยมนะครับเนื้อแดง นะสีแดงนะครับตรงนี้สวย สวยกิบเลยอันนี้แบ่งบูชาครับ แบ่งกันไม่ต่ำกว่าพันนะแบ่งกันพันกว่าบาทถึง2,000เลยนะครับพิมพ์นี้ เอาองค์นี้เน้นไวครับอยากจะได้สัก1,200ครับเอาไวๆเอา900พออ่ะ ใครชอบรีบทักเลยเอา900พอ หัวแหลม900นี่โคตรเบาเลยนะ มาต่อครับนี่ครับพระลีลาปี18วัดรัตนชัยหรือวัดจีนนั่นเอง นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะจะมีอยู่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะแต่พิมพ์ใหญ่ก็ไม่ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับพอๆกับศิวลีเลยอ่ะแบ่งบูชาครับผมจะแบ่งอยู่ประมาณ600 700นะครับถึง800องค์นี้เอา พิมพ์ใหญ่สวยนะครับเอา500พอ ให้เฉพาะ FC ในเพจนี้แล้วกันเอาไวๆเอา500พอไปต่อครับ นี่เอายุคต้นบ้างอันนี้ครับเป็นสังกระจาย ลงรักปิดทองเก่าเป็นสังกระจายพิมพ์เล็บมือนะครับเนื้อดินยุคต้นปี2500นี่มีก้อนมวลสารด้วยขอดูกันก้อนมวลสารหรือก้อนแร่นะครับ อ่ะนี่ เก่าโหดูง่ายอ่ะนี่ลงรักเก่าด้วยนะครับอันนี้ก้อนมวลสารยุบนะครับ โคตรสวยเลยอ่ะแบ่งบูชาไวๆครับอันนี้ก็แบ่งกันพันกว่าบาทนะครับเอา700พอนี่เน้นไวครับ700พอตรงนี้ ไปต่อ นี่ ของที่คนชอบ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับหาไม่ทันด้วยนี่ครับ เป็นสมเด็จหลวงกุต้นพิกุลครับยุคต้นปี2500ครับ คือหลวงกุใต้ต้นพิกุลเนี่ยก็คือออกที่วัดโฆสิตารามเลย ก็คือออกวัดท่านครับแล้วเป็นพระที่ชัดเจนว่าพระกวยเป็นคนทำแล้วฝังไว้นะครับ เลยเป็นพระหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ องค์นี้มีลงสื่อชัดเจนเนื้อนี้แท้ดูง่ายเลยเนี่ยถึงยุคตัวจริงเลยเห็นไหม นี่ครับโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับพระท่านทำเองเสกเอง แล้วเป็นเป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะรุ่นนี้นะครับหลวงปู่ต้นพิกุลหายากด้วยอ่ะแบ่งบูชาครับผมแบ่งคำราคาไว้องค์ละ 3,500 ครับสภาพสวยๆนะองค์นี้เอา 3,200 อ่ะ นี่วันนี้เน้นแบ่งไว้ให้ครับเอา 3,200 ครับองค์นี้ ไปต่อ นี่วัดพระปราง นะวัดพระปราง นี่ครับปี19นะครับพ่อกวยล้มเสกอันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับนี่อันนี้ดูง่ายเลยข้างล่างข้างๆเป็นฟันเฟืองเนี่ยเห็นไหม ปี19นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ซุ้มกออันนี้แบ่งกันก็พันกว่าบาทถึง 2,000 กว่าเลยนะ รุ่นนี้เล่นกันแพงอยู่นะครับระดับหนึ่งเลย วัดพระปรางหลวงพ่อกวยเสกและเกจิอีกท่านอื่นด้วยนะครับ อ่ะแบ่งบูชาไวๆครับเป็นพิมพ์ซุ้มกอนะครับเอา 1,500 พอ 1,500พอไม่ค่อยมีมาแบ่งนะพี่ๆรุ่นเนี้ยผมบอกให้เหมือนจะสร้างไม่เยอะ เหมือนจะสร้างไม่เยอะไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ ถึงจะเป็นตั้งไว้ก็จริงแต่เล่นกัน1,000กว่าถึง2,000กว่าเลยนะ บางมือ2,500นะครับรุ่นนี้ เอาไวๆเอา1,500พอใครชอบรีบทักเลย นี่อ่ะและองค์สุดท้ายครับทีเด็ดองค์สุดท้ายเลยนี่ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จท่านยันนะโมพุทธายะ และอันนี้เป็นถอดพิมพ์ คือจะมีสร้างโรงงานมาเสกแล้วก็ถอดพิมพ์นะครับอันนี้ถอดพิมพ์ เห็นไหมจะตื้นๆนะครับแล้วเนื้อเนี่ยจะปึ๊กปักเลยเนื้อจะมวลสารแบบสุดจริงลองสังเกตดูเห็นไหมมวลสารทั้งองค์เลย เพราะท่านใส่มวลสารท่านเองนะเสกเองครับแต่ละองค์สี่โทนก็จะต่างกันไปถ้าถอดพิมพ์นะนี่ดูองค์นี้ดิ นี่ดูมวลสารดิเห็นไหม อย่างเยอะนะครับคือทั้งองค์เลย น่าใช้แน่นอนครับแล้วหายากด้วย นะโมพุทธายะนะครับเป็นรุ่นที่หายากนะครับองค์นี้แบ่งบูชาครับ เอา 3,400พอ แบบนี้ 4,500ก็ไม่แพงนะพี่ หายากเอา 3,400พอรวมส่งใครชอบองค์ไหนนะครับทักใต้คอมเมนต์เลยพี่แล้วก็อย่าลืมนะครับมีแจกด้วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่ะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ